อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งนะ EP 2 ครับครั้งที่แล้วเราได้ rare 20 ชิ้นนะวันนี้เราจะมา regen 10 ชิ้นนะครับผม บอกไว้เลยนะวันนี้เราเตรียมไว้แล้วครับทุกคนนะครับผมเหรียญดีโค10 อันนะผมแล้วของ regen อีก 10 อันนะครับผมก็ บอกไว้เลยครับ งานนี้มีเจ็บมีจุกมีมามีกบมีทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับผมอะต้องมาสักชิ้นนะไม่มาก็ล่องครับ 30M หน่อๆนะทุกคนนะ อ่ะโอเค ก็คลิปนี้น่าจะลงประมาณวันที่1นะทุกคนก็ถ้าใครเห็นคลิปนี้น่าจะวันที่1น่าจะได้ลงนะเพราะว่าน่าจะ อีกยาวไกลเลยคลิปนี้นะ อ่ะโอเค ก็ ขออีกสัก30ไลค์แล้วกันนะทุกคนนะผมว่า 30M ขอ30ไลค์แล้วกันนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ทุกคนไปเลยครับ เฮ้ยย่อยเว้ยย่อยเว้ย ไปครับทุกคนดอกแรกครับ ขอระดับดี ultimate มาหน่อยดิ ปุ๊บ ไปแล้วหนึ่งศพโอ้โห รู้เรื่องกระเบื้องมือเลยว่ะดอกที่สองว่ะ ultimate จั่วโอ้โหไม่ใช่ละ ดอกสามมา ไป บุ๊บ ผมว่าไม่ใช่อ่ะวีนี้ไม่ใช่ว่ะซีนนี้ไม่ไหวว่ะ ซีนนี้ไม่ไหวว่ะบอกไว้เลยว่ะ3ชิ้นแม่งหายหมดเลยว่ะ เอาละครับทุกคน3ชิ้นหายหมดเลยว่ะ ดอกที่4งานนี้งานดี มาดิขวามุมขวาบนโอ้โห ดอกที่5ไป สวบทุกคนไม่ไหวว่ะเฮ้ย ดอกที่6เจ้าโอ้โห ดอกที่7มาดิมือบอลโอ้โหมาทำไมวะดอกที่8มาดิโอ้โหพอเหอะทุกคนว่าไม่ต้องทำเหอะ ที่9จั่วปีก โอ้โหดอกที่10ไป ปึ้ง โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะทุกคนนะโอ้โหรู้เรื่องกระเบื้องมือครับทุกคน โอ้โหต่อแถมอีก2อันไหมแถมไหมแถมไหมแถมไหม แถมเดี๋ยวรออะไรอ่ะอยู่ไหนวะหาก่อนทุกคน ซีหนึ่งเลยเราไปซีหนึ่งเลยแถมแค่2อันแล้วกัน โอ้โหไม่ไหววะทุกคนไม่ไหวว่ะหนักยังวะ เฮีย 30M แล้วนะเฮ้ยทุกคนไอ้ 2M แล้วอ่ะแถมให้ แล้วกัน ไอ้ บึ๊บโอ้โห รู้เรื่องไอ้เหี้ยรู้เรื่องเลยครับ โอ้โห เกินไปว่ะนี่เกินไปว่ะ เฮีย12อันปึ๊บ ปึ๊บ พอ เลิก บอกเลยนะ เฮียใครทำก็ทำเหอะโอ้โหโคตรเกิน12อันไม่มาสักชิ้นนะเกินไปเกม โอ้โหเกินไปว่ะ โอ้โหจุกเลยอันนี้คือแบบ 30M คือหายกับตาครับใครทำก็ทำอ่ะ ไม่ไหวอะเลิกกันเลยยกตู้อ่ะคลิปยกตู้คอนเทนต์ยกตู้นี่พักก่อนเลยยาวๆเลยครับ อ่ะโอเคครับรู้เรื่องกระเบื้องมือครับไปแบบไวๆครับผม3 นาทีเองอ่ะจบไวๆด้วย ไม่ได้อะไรมาเลยครับได้มือบอลมาอันเดียวครับผมแล้วขายได้หรือเปล่าไม่รู้ครับ โอ้โห โอเคผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมเจอกันที่หน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ